มันก็เหมือนกันผมก็มีหน้าที่แค่หว่านไปก่อน พอเดี๋ยวผลผลิตออกมาถ้ามันดีผมก็เทคกิน ถ้าผลผลิตไม่ดีผมก็ทิ้งแค่นั้นเอง
แต่พี่ต้องอย่าลืมนะคนไม่ใช่ต้นไม้นะ
มันคือสิทธิ์ของผม
ในเรื่องของให้สิทธิ์ว่าผมคิดยังไง
ไอริส
ก็
ในเรื่องของไอริส
อ๋อ
ที่โดนขโมยไป
ผม
ให้เกียรติ <laughs> ให้สิทธิ์เขา
คือผมได้คุยกับ น้อง
เฌอลิน
เชลิน แล้วว่าแบบ ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ
เกี่ยวกับเรื่องของไอริสใช่ไหม
ใช่เกี่ยวกับเรื่องของไอริสว่าแบบเขาชอบใครกันแน่คือแบบ ได้รู้มาว่าวันนี้ไอริสอ่ะ เลือกที่จะพายเรือคายักกับ
บอมเบย์
พี่บอม
อืม
ก็เพราะว่าผมไปเลือกจอยก่อนถ้าผมไม่เลือกจอยก่อนเขาก็ น่าจะมากับผมเชลินบอกผมอย่างนั้น
อืม
ก็อันนั้นคือน่า
น่าจะ
อืม
จะนะแต่ก็ไม่ได้สรุปว่าต้อง100%ใช่ไหมบางทีอาจจะ
น่าจะ
ไม่เกี่ยวกับรายชื่อว่าจะเลือกใครก่อนก็ได้ใช่ปะอาจจะความรู้สึกจริงๆจากตัวผู้หญิงก็ได้
เกี่ยวแหละเอาจริงแต่คือผมไม่กล้ายืนยันส่วนหนึ่งเลยเพราะว่ามันไม่ได้มาจากปากเขาโดยตรงอะ
อ่า
เราก็ยังไม่ได้กล้า
อืม
แต่เขาอะพูดเลยว่าคือถ้าเกิดผมเลือกเขาเป็นอันดับแรกเขาก็มากับผมแหละ
ยืนยัน จริงๆผมว่ามันเป็นข้ออ้างมากกว่าเฌอลินจะพูดอะไรก็ได้จะไปรับสารมาแบบไหนแล้วมาพูดกับเมฆก็ได้เขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเขาอยากจะเชียร์ในส่วนของทางเมฆก็เป็นไปได้แต่ ผมก็ว่าเมฆก็ไม่ควรจะด่วนสรุปขนาดนั้นนะว่า เขาจะไปกับเมฆหรือเปล่าอาจจะมโนขึ้นมาหรือว่าอาจจะคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าหรือเปล่าหรือยังไงล่ะในเมื่อผมก็คงคิดว่าผมจะยืนหนึ่งอยู่เขาก็คงต้องตัดสินใจที่จะมากับผมอยู่แล้วถึงจะเป็นชื่อลำดับแรกเขาก็ต้องมากับผม ไม่ใช่ไปกับคุณ แต่ตอนนี้ก็พยายามที่ จะขยายรังสีหรือว่าขยาย
หลังสีนะหลังสีเอามาหิตอะไรไหมเนี่ย
อิทธิพลของเราเพื่อที่ไป ในส่วนอื่นเพราะว่าเราไม่ได้อยากแค่รู้จักแค่สองคน
พี่จะเอาทุกคนไม่ได้นะเว้ย
ใช่อันนี้เราจะเอาทุกคนไม่ได้เข้าใจ
เออ
อยากทำความรู้จักทุกค่น
แต
อ่าอ่าอ่า
มันคือสิทธิ์ของผม
อืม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 
ที่จะรู้จัก
มันคือ human right ที่จะสามารถ
อ่า อืม
คุยกับใครก็ได้
อืม
ถ้าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกับใคร
อ่าถูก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 
เรายังไม่ได้ชัดเจนกับใครมาคุณต้องพยายามเผยตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณเป็นผู้ชายแบบไหน ไม่ใช่ว่าคุณพยายามเป็นแบบไหน
แล้วพี่บอมไม่คิดบ้างเหรอคือโอเคแหละผมยอมรับว่าสิ่งที่พี่พูดมามันถูกเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าเหมือนพี่หว่านแหไปทั่วเลยอะแล้วสุดท้ายอะคือพี่ก็ได้คำตอบจากผู้หญิงแล้วอะ
การเป็นตัวของตัวเอง
วันเนี้ย
อืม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 
คำตอบ
คือ
อ่าอันนี้ก็
เออ
คือคำตอบตรงนั้นผมก็ไม่ได้หมายมากอาจจะรู้สึกว่าแทงใจดำนิดนึงหรือว่ารู้สึกว่าตังหงุดตังหงิดนิดหน่อยแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการหว่านแห
ประเด็นดี
มันแค่มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอะแล้วทำไมผมจะต้องปิดกั้นมุมมองของตัวเองผมก็เปิด
ใช่ ก็ถูกสิทธิ์ของคุณ
คือถ้าจะแย่งใครคือไม่ได้ถามว่าแย่งหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมาแย่งใครเพราะทุกคนยังไม่ได้เป็นเจ้าข้ามเจ้าของใคร
อืม
ไม่ต้องแย่งหรอกเดี๋ยวถ้าเขาจะมาเขามาเองผมแค่มีหน้าที่แค่อยู่นิ่งๆ
ให้เขามาเอง
หว่านไปเรื่อยๆข้าวหว่านพืชหว่านก็ต้องหวังผลนิดหน่อย
อ่า
อืม
something in return
อืม
คือเราปลูกต้นไม้เราก็อยากให้ต้นไม้เจริญเติบโต
หวังผล
ใช่ไหม เพื่อให้งอกงามให้งอกเงยมาเป็นผลผลิต มันก็เหมือนกันผมก็มีหน้าที่แค่หว่านไปก่อน พอเดี๋ยวผลผลิตออกมาถ้ามันดีผมก็เทคกิน ถ้าผลผลิตไม่ดีผมก็ทิ้งแค่นั้นเอง
แต่พี่ต้องอย่าลืมนะคนไม่ใช่ต้นไม้นะ
มันคือสิทธิ์ของผม
อย่าหว่านแหผมก็แบบเตือนด้วยความหวังดีครับแล้วคือผมก็เตือนเขาว่ามันทำแบบนี้มันก็ดูมากเกินไปนะพี่ชายมันเอาให้มันพอดีพอดีหน่อย
จริงๆผมว่าเขาต้องเตือนตัวเองมากกว่านะครับว่า เขาสามารถ ทำได้อย่างที่ผมทำหรือเปล่าเขาไม่ต้องเตือนผมหรอก เขาเอาเวลาเตือนผมเนี่ยไปบริหาร ชีวิตตัวเองดีกว่าไปบริหารเสน่ห์ให้ตัวเอง ดูดีขึ้นมาดีกว่า
ถ้าเกิดว่าผมจะเอาเวลามาบริหารเสน่ห์แล้วเป็นแบบเขาอะครับ ผม ไม่ทำดีกว่า
เออจะหว่านอะไรก็ระวังต้นมันตายระวังดินมันไม่งอกเออผลออกที่มามันเน่าอะไรเงี้ยเออหว่านดีๆเดี๋ยวผลอาจจะไปหาน้องเองอะไรเงี้ยเอออยากเตือนน้องบอมไว้
ผมก็จะรับคำเตือนนั้นไว้แล้วกัน จะพิจารณาไว้